สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆและสมาชิกทุกๆท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด็ดอยากรู้ต้องดูสำหรับคลิปนี้เราจะมาสรุป3ตัวบนแนวทางมิติใหม่ที่ 1ต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าอธิบายผิดไปบ้างนะครับวันนี้ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะ ขอบคุณมากครับ โอเคครับเดี๋ยวก่อนที่จะไปคำนวณกันผมก็มีคำแนะนำนิดนึง คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นมาเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโดยใช้ข้อมูลจากสถิติและความน่าจะเป็นไปได้ในการหาตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง สำหรับเมื่องวดที่ผ่านมาแนวทางมิติใหม่ที่ 1 ก็น่าเสียดายนะครับเราก็พลาดไปแต้มเดียว ตัวเดียวอีกแล้วนะยังไงเพื่อนๆสมาชิกก็ลอง ถ้าสรุปงวดนี้เสร็จแล้วเพื่อนๆก็เอาไปปรับปรุง นะครับเอาไปปรับปรุงเป็นสูตรของตัวเองดูนะว่า หรือว่าจะเป็นแนวทางของเพื่อนๆเองนะครับเพราะบางครั้งผมสรุปอาจจะผิดไปบ้างนะ ก็ออก725นะครับ ก็มีแต่3ทั้งนั้นเลยเป็น357ก็น่าเสียดายนะ แต้มเดียวนิดเดียวเหมือนเดิมนะครับก็เหมือนงวดที่แล้วเลย นะครับ ออก517เราได้158กับ168ไม่เป็นไรครับเดี๋ยววันนี้มา กันใหม่นะครับมา สู้กันใหม่ เพื่อความรวดเร็วนะครับผมก็ได้จดตัวเลขลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ยังไงก็ต้องดูวิธีการคิดคำนวณนะครับว่ามายังไงเดี๋ยวยังไง ผมจะทำให้ดูนะครับยังไงก็คิดคำนวณไปพร้อมๆกันนะครับเราก็จะไปเร็วกันนิดนึงนะ สำหรับสูตรมิติใหม่ที่ 1 ก็จะประกอบไปด้วยทั้งหมด10สูตรนะครับเรามาดูสูตรแรกกันก่อนนะ ใช้หลักแสนบวกด้วยหลักหมื่นนะได้10แล้วก็บวกด้วยหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่1เป็น11นะ1บวก1ก็ได้2เป็น1 2ต่อมาครับ สูตรที่2หลักแสน บวกด้วยหลัก10หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่2 5บวก2ได้7 7บวก7ได้4บวก1ก็เป็น5ได้4 5นะครับ1 2 4 5นะสูตรที่1สูตรที่2ต่อไปสูตรที่3 สูตรที่ 3 ก็เราจะใช้ หลักหน่วย เลขหน้าครั้งที่ 1 บวกด้วยหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่ 1 7บวก3ขออภัยครับ4บวก3ได้7 7บวก1ได้8เป็น7 8มาดูสูตรที่ 4 สูตรที่4หลักแสน บวกด้วย หลัก10เลขหน้าครั้งที่ 1 แล้วก็มาบวกด้วยหลัก10เลขท้ายครั้งที่ 1 5บวก7ได้12 12บวก3ได้15นะครับก็5ไปบวกอีก1ก็เป็น6ได้5 6นะได้5 6สูตรที่3ได้7 8นะ7 8 5 6โอเคครับมาดูสูตรที่5และสูตรที่6ต่อ สูตรที่5ใช้หลักแสนบวกด้วยหลักพันนะ5บวก6ได้11แล้วก็มาบวกด้วยหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่2บวกกับ0ก็ได้1บวก1ก็เป็น2ได้1 2สูตรที่6ใช้หลักพันบน ใช้หลักพันนะ บวกด้วย หลักหน่วยล่าง6บวก0ได้6แล้วก็บวกด้วย1ก็เป็น7ได้6 7นะแล้วก็มาดูสูตรที่7ต่อเลยสูตรที่7ใช้หลักแสนบวกด้วยหลักพันแล้วก็มาบวกด้วยหลัก10ล่าง5บวก6ได้11 11บวก7ได้18แล้วก็8ก็บวกอีก1ก็ได้เป็น8 9นะ สูตรที่5 1 2นะสูตรที่5 1 2สูตรที่6 6 7แล้วก็8 9 6 7 8 9จดไปเรียบร้อยแล้วนะก็เหลือ8 9 10เดี๋ยวมาดูกันต่อเลยนะ สูตรที่8สูตรที่8นะหลักแสน บวกด้วย หลักร้อยแล้วก็หลักสิบเลขหน้าครั้งที่1 5บวก1เป็น6 6บวก7ได้13 3บวก1เป็น4ได้3 4มาดูสูตรที่9สูตรที่9ใช้หลักแสนบวกด้วย หลัก10เลขหน้าครั้งที่1แล้วก็มาบวกด้วยหลัก10เลขท้ายครั้งที่2 5บวก7ได้12 12บวก2ก็เป็น4 4บวก1ก็เป็น5ได้4 5มาดูสูตรที่10ใช้หลักหมื่นบวกด้วยหลักร้อย เลขหน้าครั้งที่2บวกด้วย หลัก10เลขหน้าครั้งที่1 5บวก0ได้5 5บวก3ได้8 8บวก1ก็เป็น9ได้8 9นะ สรุปแล้วก็ได้3 4 4 5 8 9 3 4 4 5 8 9ครบ10สูตร เดี๋ยวเรามาเริ่มคำนวณกันนะครับ สำหรับตารางนี้นะครับผมก็ได้จดตัวเลขลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับตัวเลขที่มาจากสูตรที่คำนวณได้ตามนี้นะครับก็1 2 4 5 7 8 5 6เนี่ยครับไล่ไปนะครับผมก็ไล่มาจดลงไปเลยตามนี้ นะครับ มาดูกันเลยครับ ปกติแล้วนะครับต้องขอบอกก่อนเพื่อนสมาชิกนะครับที่ได้ดูสูตรนี้ไปมันเป็นสูตรที่ถือว่าค่อนข้างดีมากเลยนะครับเพราะว่า มันได้น้อยนะครับมันได้น้อยตัวแล้วมันก็ใกล้เคียงนะครับแต่ถ้าจะ ให้แม่นยำขึ้นก็มันก็ต้องพิจารณากันลึกไปกว่านั้นนะครับ แต่เพื่อนๆและสมาชิกบางท่านก็จับจุดถูกนะครับเอาไปบวกกับเอาไปคำประกอบกับตัวเลขที่ตัวเองชื่นชอบแล้วก็เลขเด่นหรืออะไรทำนองนี้นะครับก็ จะได้ไปนะครับแต่สำหรับสูตรของผมมันก็เป็นแนวทางหนึ่งที่จะ บอกได้ว่ามันน่าจะมีตัวไหนบ้างนะยังไงก็เอาไปคิดคำนวณกันเองใช้วิจารณญาณนะครับ มาดูกันนะครับ งวดนี้นะครับมันได้4กลุ่มด้วยกัน1 2 3 4เห็นไหมครับมันมี4กลุ่มด้วยกันนะ ปกติแล้วมันจะมีแค่2กับ3กลุ่มแต่งวดนี้มันมีถึง4กลุ่มมันก็ ไม่เหมือนตัวอย่างที่ผ่านมานะครับงวดไหนที่มี2กลุ่มเห็นไหมครับ ที่มี2กลุ่มน่ะ มันมี2ตัวมันออกเลขเบิ้ลนะเห็นไหมครับงวดไหนที่มี3กลุ่มนะ1 2 3เนี่ย3กลุ่มมันก็จะออก3ตัวพอดีของเขานะ งวดนี้มี2กลุ่มเห็นไหมครับ มีที่ผม ตีเส้นสี่เหลี่ยมไว้เนี่ยเห็นไหมมันมีอยู่2กลุ่ม มันก็ออกเลขเบิ้ล2เพราะว่ามี2กลุ่มมันก็ออกเลขเบิ้ลให้ งวดนี้ก็มี2กลุ่ม เห็นไหมครับมันก็ออกเลขเบิ้ล งวดนี้มี3กลุ่มเห็นไหมครับ มันก็ออก3ตัว งวดนี้มี3กลุ่ม1 2 3มันก็ออก3ตัว เห็นไหมครับ งวดนี้ก็มี3กลุ่มมันก็ออก3ตัว นะครับเห็นไหมครับ ทำให้เห็นนะว่ามันเป็นแบบนี้3กลุ่มมันออก3ตัว แต่งวดเนี้ย งวดวันอาทิตย์ที่1สิงหานะครับมันมี4กลุ่มด้วยกันนะครับ มันมี4กลุ่มด้วยกัน มันจะต้องมีสูตรใดสูตรหนึ่งที่มันผิดไปนะครับแต่ผมเล็งเอาไว้นะครับสูตรที่มันน่าจะผิดนะครับมันก็ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็น5กับ6หรือเปล่านะครับผมคิดเอาไว้อย่างนั้นนะ เนี่ยตัวเนี้ยมันน่าจะผิดไป นะครับมันก็ไม่แน่นะครับอะไรมันก็เป็นไปได้อาจจะไม่ผิดอาจจะถูกก็ได้นะเอาเป็นว่ามาดูกันต่อเลยแล้วกันนะครับ ผมก็จับสรุปได้ตามนี้1 4 6นะครับก็จับเป็นกลุ่มไปเลยนะ1เลขที่อยู่ตรงกลางนะครับ เลขที่อยู่ตรงกลางคือเลขที่ออกนะ อันนี้มี4แล้วก็มี6แล้วก็มี8นะครับจับตามหลักการเลยนะตามตัวอย่างที่เคยทำมานะ แต่สำหรับ ที่ผ่านมาถ้ากลุ่มไหนมันมีแค่2ตัว เราก็ต้องเอามาทั้ง2ตัว โอเคนะก็จะได้1 4 6วันนี้มี4เซตมันก็ต้องเป็น1 4 8นะครับก็จดลงไป1 4 6 1 4 8แล้วก็2 4 2 4 6 2 4 8นะแล้วก็1 1ก็จะเป็น1 5 7 2 5 7นะครับก็จะมี57ด้วยนะ แต่มันออกไปแล้วทั้ง157ทั้ง257ยังไงก็พิจารณากันเองนะครับเพื่อนๆและสมาชิกครับ ที่ผมได้พูดไปนะครับแต่ถ้าเพื่อนชอบ68นะครับสมาชิกชอบนะ ก็เอาเพิ่มไปได้นะเป็น168 268ไปนะ เห็นไหมครับมันจะมีอยู่ แต่ผมที่ตามตัวอย่างที่ได้ทำมานะครับจากสถิติ ตรงไหนที่มันมีมากมันก็จะออกนะครับเปอร์เซ็นต์มันมามากมันก็ออกมากมันจะมา สูง นะครับ ผมก็เลยไม่ได้เอา168มานะครับก็ไม่รู้ว่ามันจะออกหรือเปล่านะเพื่อนๆก็ลองเอาพิจารณากันเองนะครับ เดี๋ยวเอามาเพิ่มเติมนิดนึง นะครับเลขที่สรุปได้ตามนี้นะเดี๋ยวผมจะเน้นลงไปนิดนึง มาดูเลขตามครับเลขตามสูตร E นะเลขตามสูตร E ถือว่าดีมากนะครับ ถึงแม้ว่าตัวของเขาเองสูตร E มันจะผิดไปแต่ว่าเลขตามเขามาตลอดเลยนะเมื่องวดที่ผ่านมาเห็นไหมครับ725เขาก็ผิดนะแต่เลขที่คำนวณได้คือ896เลขที่คำนวณได้คือ896เห็นไหมครับ896 แล้วผมก็บอกแล้วว่า เลขที่ตามของเขาก็คือ2 5เห็นไหมครับ2 5 2 3 5ก็มาทั้ง2ทั้ง5เลยนะครับ แล้วมันก็เป็นเลขตาม ที่ถูกตลอดก็ว่าได้นะครับสูตร E นะครับเลขตามเข้ามาตลอดเลยนะครับ งวดที่ผ่านมาก็ตามมานะครับถือว่ายอดเยี่ยมจริงๆนะครับเลขตามถึงแม้ว่าตัวของเขาเองจะคำนวณผิดไป นะเลขตามงวดนี้ เลขที่คำนวณได้คือ018นะ018มาดูเลขตามเขากันดีกว่า ตอนนี้ผมกำลังจะคัดตัวนะผมก็จะเอาสูตรเลขตามมาช่วยนะครับ018วันนี้ออก811นะตัวเข้ามา811วันนี้1อ่ะตัวเข้ามานะครับแล้วก็0เลขที่คำนวณได้ก็มา แต่เลขตามของเขานะครับมี3กับมี6แต่6นี่มากที่สุดนะผมจะเน้นไปที่6เห็นไหมครับ6เป็นเลขตาม6กับ3ในนี้3ไม่มีนะเพราะฉะนั้น6ก็ต้องเด่นเลยล่ะพูดง่ายๆ นะครับเป็นเลขตามที่6แต่ว่าเลขตามงวดนี้จะมาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ6คือเลขตามของสูตร E ที่เข้ามาตลอด คือ6ตรงไหนที่มี6ก็จะเน้นไปนะ6แล้วก็มาดูสูตร L นะเป็นสูตรที่ เพื่อนๆและสมาชิกรู้ดีกันอยู่แล้วนะ วันนี้ก็เป็นงวดที่28แล้วยังไม่สะดุดยังไม่พลาดนะครับเลขที่คำนวณได้คือ901มาดูกันครับ ตรงไหนที่มี9มี0มี1นะครับ เลขที่เราคำนวณได้ ปรากฏว่ามี1นะ เพราะฉะนั้นเราจะเน้นไปที่1กับอะไรครับ1กับ6ตรงไหนที่มี1กับ6เราจะไปตรงนั้น นะครับ เราก็จะไปเน้นตรงนั้นนะก็คือ1 4 6 1 4 8 2 2 4 6แต่157ออกไปแล้วไม่รู้ว่ามันจะมาอีกหรือเปล่าเลขที่คำนวณได้ไม่ได้ปักหลักนะครับผมไม่ได้ปักหลักนะไปปักหลักกันเองนะครับ มี6มี1ก็จะเอาตรงนั้น แต่นี่มัน157มันออกไปแล้วก็ไม่เอา นะแต่เลขส่วนใหญ่มันก็ สามารถออกมาซ้ำได้แต่มันสลับที่กันก็พิจารณากันเองนะครับ1 4 6 1 4 8 2 4 6เพิ่มเติมนิดนึง เลขไม่ปักหลักนะครับในเมื่อไม่ปักหลักผมก็จะมี เลขตรงนี้มาให้ดูนะครับ จับคู่กันแล้วต้องไม่มานะครับก็คืองวดนี้มี1กับ4นะครับมี1มี4มี2กับ4อันนี้คือ2ตัวบนนะ เห็นไหมครับ จับคู่กันแล้วต้องไม่มา เพราะฉะนั้น2ตัวบนนะครับอย่าให้1กับ4มาอยู่ตรงนี้นะคือ2ตัวบน1กับ4 2กับ4ถูกต้องแล้วต้องให้ไปอยู่ หลักร้อยแทนถูกต้องตามนี้เนี่ย นะครับ แล้วก็มาเพิ่มเติมอีกนิดนึงก็คือเลขดับ นะครับเลขดับสำหรับ3สูตร3นะครับก็37งวดแล้ว นะครับ37งวดแล้วแต่ก็ผิดไป2งวดงวดที่แล้วก็ ดับ8ก็ดับไม่มาถูกต้อง งวดที่37ก็ดับ8อีก นะครับ เพื่อนๆพิจารณากันเองนะ ปรากฏว่า8มันก็ดับอีกแต่ผมไม่ตัดนะเพราะว่ามันเป็นเลขเด่น ผมจะไม่ตัด แต่ ตัวที่จะให้เด่นเลยนะก็คือ ตรงไหนที่มี6มี1ตรงไหนมี6มี1แต่ถ้ามันมี8ก็จะให้ไปลองไปเนี่ยจะให้ตรงนี้เป็นเด่น โอเคนะ แล้วก็มาดูเลขดับบนทุกหลัก3สูตรด้วยกัน งวดที่แล้วผมไม่ได้ตัดออกนะผมบอกแล้ว5มันก็มา เห็นไหมครับไม่น่าเชื่อนะครับตั้ง3สูตรมันก็ผิดไปมาดูงวดนี้ครับ3สูตรดับทุกหลักบนนะครับ20งวดก็ผิดไปอย่างละงวดงวดที่แล้วนี่เอง งวดนี้ได้0ได้9ได้3เลขดับทุกหลักนะมาดูนะ0 9 3มันก็ไม่มีในนี้ก็ผ่านไปสรุปแล้ว ที่ผมให้เด่นเลยก็คือ146กับ246อาจจะถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างผมก็ขออภัยด้วยนะครับคำนวณไปตามสูตรนะ หรือ แต่ ที่มันพลาด มันชอบพลาดอยู่แต้มเดียวตัวเดียวเพื่อนๆก็ลองเอาไปพิจารณากับเลขของตัวเองดูนะครับ ผมก็ยังไม่เข้าใจทำไมมันถึงพลาดไปแต้มเดียวตัวเดียวไม่รู้จะเป็นเลขอะไรมาลงแทนหรือเปล่า ก็พิจารณากันเองนะครับเพื่อนๆและสมาชิกนะผมก็แบ่งปันสูตรนะครับให้ไม่มีอะไรนะครับ โอเคครับยังไงก็ขอให้ทุกคนนะครับมีแต่ความสุขนะครับโชคดีกันทุกๆคนนะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะมีบทสรุปอีกสรุปหนึ่งนะครับสำหรับ3ตัวบนก็คือ สูตรมิติใหม่ที่2นะครับมาดูว่าเลขที่ได้มันจะเหมือนกันไหมนะกับสูตรมิติใหม่ที่1คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ